เริ่มเห็นสัญญาณว่าตอนนี้นะครับพรรคการเมืองใหญ่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาเริ่มทำให้การเมืองไทยเนี่ยเข้าสู่การเมืองของการรุมล้อมนะครับสกัดพรรคก้าวไกลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับข้อสังเกตที่น่าสนใจคือว่าเมื่อวานนี้นะครับกฎหมายนะครับเมื่อวานซืนวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกฎหมายคำนำหน้าชื่อของพรรคก้าวไกลที่เสนอเข้าสภาเนี่ยนะครับถูกพรรครัฐบาลโหวตคว่ำนะครับเรื่องของการที่พรรครัฐบาลโหวตคว่ำกฎหมายพรรคก้าวไกลเป็นเรื่องที่ค่อนข้างประหลาดนะครับเพราะว่าถือว่ามีหลายครั้งแล้วที่กฎหมายอะไรก็ตามที่พรรคก้าวไกลเสนอเข้าสภาพรรคฝ่ายรัฐบาลจะโหวตคว่ำและในการโหวตคว่ำกฎหมายของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับพฤติกรรมในการโหวตเนี่ยคล้ายๆกันคือมักโหวตกฎหมายที่ก้าวไกลเป็นผู้ริเริ่มนะครับแล้วหลายเรื่องเป็นกฎหมายที่ประชาชนได้ประโยชน์อย่างเช่นกฎหมายชาติพันธุ์ชนเผ่าพื้นเมืองเป็นกฎหมายซึ่งยอมรับสิทธิของคนชาติพันธุ์ต่างๆชนพื้นเมืองต่างๆนะครับพรรคฝ่ายรัฐบาลโหวตคว่ำเมื่อก้าวไกลเสนอกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พรรคฝ่ายรัฐบาลรวมหัวกันโหวตคว่ำแล้วแม้กระทั่งเมื่อวานนี้นะครับพรรคก้าวไกลเสนอกฎหมายเรื่องของการเปลี่ยนคำนำหน้านามของบุคคลนะครับพรรคฝ่ายรัฐบาลก็รวมหัวกันโหวตคว่ำอีกทั้งที่เรื่องเหล่านี้พูดจริงๆแล้วเป็นเรื่องซึ่งพรรคฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยนั้นได้มีการหาเสียงนะครับโดยประกาศว่าเข้าใจ เห็นใจตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องเหล่านี้ทั้งสิ้นนะครับพรรคเพื่อไทยตอนเลือกตั้งก็พยายามจะแบบมีการไปหาเสียงกับคนชนเผ่าต่างๆนะครับมีการขนสสของพรรคไปแต่งกายแบบชนพื้นเมืองชาติพันธุ์ต่างๆนะครับแม้กระทั่งคุณเศรษฐาหรือคุณแพทองธารก็ไปแต่งตัวเก๋ไก๋ร่วมงานต่างๆของชนพื้นเมืองแต่ว่าเมื่อก้าวไกลเสนอกฎหมายที่เกี่ยวกับชนพื้นเมืองชาติพันธุ์ต่างๆพรรครัฐบาลโหวตคว่ำนะครับดึงกฎหมายเข้าไปสู่รัฐบาลนะครับแล้วก็มีกระบวนการเตะทวงพรรคเพื่อไทยนะครับประกาศว่าสนับสนุนความหลากหลายทางเพศสนับสนุนการจัดงานบางกอกไพรด์นะครับคุณแพทองธารเองนะครับหรือว่า ใครต่อใครในพรรคเองนะครับช่วงที่มีงานไพรด์เดินขบวนก็ไปร่วมงานแต่พอพรรคก้าวไกลเสนอกฎหมายเปลี่ยนชื่อคำนำหน้านามเข้าสู่สภาพรรครัฐบาลทั้งหมดโหวตคว่ำนะครับสสเพื่อไทยบางคนบอกว่าขอให้ก้าวไกลถอนกฎหมายออกไปก่อนเพราะรัฐบาลกำลังร่างกฎหมายแบบเดียวกันอยู่อย่ารีบเสนอขึ้นมาได้หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศทางการเมืองค่อนข้างชัดเจนว่าพรรครัฐบาลในเวลานี้เข้าสู่โหมดเข้าสู่กระบวนการของการสกัดกฎหมายทุกอย่างของพรรคก้าวไกลนะครับต่อให้เป็นกฎหมายซึ่งพรรครัฐบาลเคยบอกว่าเห็นด้วยก็ตามเช่นกฎหมายซึ่งยอมรับคำนำหน้าชื่อคนที่มีความหลากหลายทางเพศสมมุติผมเป็นผู้หญิงข้ามเพศชื่อผมเป็นนายผมจะไปไหนมาไหนผมจะเดินทางไปสหรัฐอเมริกานะครับร่างกายผมเป็นผู้หญิงไปหมดแล้วแต่ชื่อผมในพาสปอร์ตยังเป็นนายอยู่เดินทางไปถูกกักตัวถูกตรวจสอบบางทีถูกส่งกลับกลายเป็นปัญหาเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องดีใครทำประชาชนก็ได้ประโยชน์แต่พรรคเพื่อไทยกลับคว่ำกฎหมายนี้นะครับแล้วในการคว่ำก็มีการอ้างนะครับร้องเพลงนะครับกระเทยก็มีหัวใจอะไรก็ไม่รู้โดยคุณอนุสรณ์แล้วก็ร้องไปร้องมาบอกว่าอะไรนะ การที่คนที่เป็นกระเทยนะครับบอกว่าตัวเองเคารพอัตลักษณ์ของตัวเองแต่กลับอยากได้ชื่ออัตลักษณ์ทางเพศนะครับที่ที่ปฏิเสธคำว่านายคำว่าอะไรต่างๆไปเนี่ยแสดงว่าลึกๆแล้วไม่เคารพตัวเองจริงๆตรรกะไม่มีความไม่มีความเชื่อมโยงอะไรเลยนะครับแต่ว่าเป็นการอธิบายความเพื่อรองรับการคว่ำกฎหมายของพรรคก้าวไกลแม้กระทั่งสื่อซึ่งมีความใกล้ชิดรัฐบาลเองนะครับก็มีการบอกว่าการที่พรรคเพื่อไทยคว่ำกฎหมายชื่อนำหน้าชื่อของคนที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยเป็นเพราะจริงๆแล้วต้องการทำเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียมให้เรียบร้อยก่อนถึงค่อยมาทำเรื่องนี้ซึ่งเป็นการโกหกหลอกลวงทั้งสิ้นเพราะว่ากฎหมายทุกฉบับมันทำพร้อมกันได้นะแต่ว่านี่คือความเป็นจริงที่เราเห็นชัดเจนว่ามันมีกระบวนการสกัดพรรคก้าวไกลนะครับในการผลักดันกฎหมายต่างๆอยู่เป้าหมายของการสกัดนี่คืออะไรเป้าหมายของการสกัดเนี่ยชัดเจนว่าคือความต้องการไม่ให้พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆเพราะคนทั่วประเทศก็มองออกว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคก้าวไกลยิ่งนานจะยิ่งโตไม่หยุดนะครับในกรณีชัดๆอย่างเช่นจังหวัดภูเก็ตนะครับพรรคก้าวไกลเป็นพรรคซึ่งไม่มีสสที่นั่นเลยไม่มีหัวคะแนนเลยแต่พิธาลงพื้นที่นะครับกลับทำให้ภูเก็ตทั้งจังหวัดเป็นภูเก็ตสีส้มกลับตาลปัตรกันกับพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งเคยบอกช่วงเลือกตั้งภาคใต้ว่าพร้อมจะลงพื้นที่ภาคใต้เปิดเปิดตัวคุณแพทองธารที่ภาคใต้ด้วยการลงพื้นที่พังงาภูเก็ตแต่เวทีแป๊กมีคนฟังประมาณร้อย สองร้อยเรียกได้ว่าร้านหมูกระทะบางร้านยังมีคนไปฟังมากกว่าตอนที่ผู้ไทยไปลงภูเก็ตไปลงพังงาเพราะฉะนั้นกระบวนการฝั่งรัฐบาลเนี่ยเขาต้องการกำจัดก้าวไกลไม่ให้ขยายตัวนะครับวิธีในการกำจัดก้าวไกลไม่ให้ขยายตัวก็คือถ้าก้าวไกลเสนอกฎหมายอะไรเข้าสภารัฐบาลจะคว่ำให้หมดเพื่อให้เห็นว่าก้าวไกลเสนอกฎหมายอะไรก็ไม่สำเร็จนี่คือยุทธการหลักของรัฐบาลคล้ายๆกับสมัยพลเอกประยุทธ์ที่พอก้าวไกลเสนอกฎหมายสุราก้าวหน้ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ยอมผ่านกฎหมายสุราก้าวหน้าไปออกกฎกระทรวงการคลังที่อ้างว่าแก้ปัญหาได้ดีกว่าสุราก้าวหน้าในยุคพลเอกประยุทธ์ก้าวไกลถูกพรรครัฐบาลขัดขวางฉันใดในยุคพรรคเพื่อไทยก้าวไกลถูกรัฐบาลขัดขวางลักษณะเดียวกันพฤติกรรมของการขัดขวางพรรคก้าวไกลในสภาในยุคพลเอกประยุทธ์ไม่ต่างกันกับพฤติกรรมที่มีความพยายามขัดขวางพรรคก้าวไกลในสภาในยุคคุณเศรษฐาทวีสินและพรรคเพื่อไทยนะครับนั่นก็คือหนึ่งใช้สภาคว่ำกฎหมายของพรรคก้าวไกลซึ่งเพื่อไทยยังไม่มีกฎหมาย นะครับหรือสองใช้คณะรัฐมนตรีอุ้มกฎหมายของพรรคก้าวไกลเข้าไป ในครม.อ้างว่าต้องให้คุณเศรษฐาเซ็นรับรองก่อนอ้างว่าเป็นกฎหมายการเงินต่างๆนานานะครับแล้วในที่สุดกฎหมายของพรรคก้าวไกลที่ถูกรัฐบาลอุ้มเข้าไปนั้นส่วนใหญ่ก็จะถูกรัฐบาลปล่อยตก ไปในที่สุดเอากฎหมายไปดองแล้วก็ทำให้กฎหมายหมดสภาพไปในที่สุดนี่คือยุทธการที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเวลานี้นะครับซึ่งเป็นการเมืองที่ไม่ตรงไปตรงมาเป็นการเมืองที่ ค่อนข้างสกปรกนะครับล่าสุดนะครับเราเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับว่าพรรคก้าวไกลนั้นเขาพยายามจะฝ่าแนวต้านของฝ่ายรัฐบาลนะครับที่ ต้องการสกัดการเติบโตของพรรคก้าวไกลด้วยการสกัดทุกกฎหมายที่ก้าวไกลทำนะครับหรือถ้าสกัดไม่สำเร็จก็ลอกกฎหมายแบบก้าวไกลไปออกโดยรัฐบาลเองแล้วก็ไปโฆษณาชวนเชื่อว่ารัฐบาลเป็นคนทำเรื่องนั้นรัฐบาลเป็นคนทำเรื่องนี้ง่ายๆตัวอย่างชัดๆคือกฎหมายเรื่องของการสมรสเท่าเทียมพรรคเพื่อไทยในสมัยที่แล้วไม่เคยทำอะไรเรื่องนี้เลยในสมัยพลเอกประยุทธ์เป็นนายกพรรคเพื่อไทยไม่เคยพูดเรื่องแบบนี้เลยแม้แต่แอดเดียวก้าวไกลและอนาคตใหม่เป็นพรรคเดียวที่พูดแต่พอถึงตอนนี้นะครับรัฐบาลก็เอากฎหมายนี้ไปผ่านแล้วก็พยายามจะสร้างสังคมให้เข้าใจผิดว่ารัฐบาลเป็นคนที่ผลักดันเรื่องนี้มาตลอดทั้งที่ทั้งประเทศคนที่ทำเรื่อง แอล จี บี ที คิว รู้ว่าพรรคแรกที่ผลักดันคืออนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กระบวนการเป็นแบบนี้แล้วตอนนี้ก็เหมือนก้าวไกลเองเขาก็พยายามจะฝ่าแนวต้านนะครับของกระบวนการที่พรรคฝ่ายรัฐบาลนะครับขัดขวางสกัดเขานะครับตอนนี้ท่านผู้ชมที่ดูอยู่อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้แล้วกดแชร์คลิปนี้นะครับตอนนี้มีประมาณเจ็ดร้อยกว่าคนที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้กับกดแชร์คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์คลิปฝากกดแชร์คลิปด้วยนะครับทุกคนคนละไม้คนละมือแล้วก็เช่นเคยนะครับท่านที่ดูอยู่นะครับหากอยากจะสนับสนุนก็ส่งความสนับสนุนมาได้ที่ช่อง SiroteTalk นะครับมาที่ช่องแชทของ YouTube SiroteTalk หรือหากท่านดูทาง Facebook นะครับก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือว่า สนับสนุนทางธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับความสนับสนุนที่ท่านต้องการจะสนับสนุนผมนะครับขอบคุณมากๆสำหรับท่านที่ inbox มาหลังไมค์นะครับแล้วก็บอกว่าเห็นหายไปหลายวันเป็นห่วงนะครับก็ไม่สบายครับมีปัญหาเรื่องท้องไม่ค่อยดีแต่ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ตอนเย็นก็จะไปที่มติชนแล้ววันเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะกลับมาพบกับทุกท่านนะครับแบบเต็มรูปแบบตอนหนึ่งทุ่มตรงด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ติดตามดูอยู่นะครับก็บอกเพื่อนนะครับว่าผมไม่ค่อยสบายหายไปหลายวันแต่ว่าตอนนี้กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่สนับสนุนมาทางช่องแชทนะครับทุกการสนับสนุนก็จะเป็นกำลังใจที่มีความสำคัญนะครับที่ช่วยการทำงานกันต่อไปนะครับแปดร้อยคนนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่สนับสนุนกันเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศของพรรคก้าวไกลตอนนี้เขาฝ่าแนวต้านเขาไม่สนใจเขารู้แล้วว่ารัฐบาลพยายามสกัดขัดขวางเขาเขาเดินหน้าลงพื้นที่ต่อไปนะครับพรุ่งนี้คือวันที่ยี่สิบสี่พิธาลิ้มเจริญรัตน์จะไปลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเปิดตัวนายกอบจนะครับสื่อใช้คำว่าเป็นจิ๊กต่อซอโตสุดท้ายทำก้าวไกลกว่าที่นั่งยกภูเก็ตนะครับน่าสนใจนะครับคำประกาศนี้เต็มไปด้วยความห้าหาญนี่เป็นพาดหัวจากมติชนออนไลน์นะครับซึ่งเขาพูดถึงกิจกรรมที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับจะลงพื้นที่ไปจังหวัดภูเก็ตในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับจุดที่ลงไปผมไม่แน่ใจว่าจะลงไปที่ไหนนะครับท่านผู้ชมอาจจะติดตามได้เองที่เพจของพรรคก้าวไกลเขานะครับว่าคุณพิธาเนี่ยจะไปที่ภูเก็ตส่วนไหนนะครับอ่ะเห็นภาพแล้วนะครับจะไปจุดที่ชื่อว่าสวนศรีภูวนาถจังหวัดภูเก็ตนะครับเดี๋ยวเอาภาพจากเพจของพรรคก้าวไกลท่านผู้ชมดูเองเลยแล้วกันนะครับว่าเขาจะไปที่พื้นที่ซึ่งมีชื่อว่าสวนศรีภูวนาถจังหวัดภูเก็ตผมไม่ทราบนะครับว่าสวนศรีภูวนาถจังหวัดภูเก็ตเนี่ยอยู่ที่ไหนเพราะว่าไม่ได้ชำนาญเส้นทางในภูเก็ตนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปภูเก็ตนานแล้วด้วยนะครับภูเก็ตสำหรับผมเนี่ยก็เป็นที่ที่แพงนะครับผมว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็คล้ายๆผมนะครับว่าภูเก็ตทุกวันนี้เราเป็นคนไทยเราไปก็เครียดนะครับไปก็ไม่ค่อยจะไหวเพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยแพงมากนะครับไปบาหลีไปเวียดนามบางคนบอกว่ายังถูกกว่าไปภูเก็ตวันนี้แล้วด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่คนสะท้อนกันเพราะฉะนั้นยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับสิบโมงถึงเที่ยงก็คือวันเสาร์นี้คุณพิธาเขาจะไปที่สวนศรีภูวนาถจังหวัดภูเก็ตนะครับจัดกิจกรรมที่เรียกว่าจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายเปลี่ยนชีวิตคนภูเก็ตนะครับพิธาร่วมกิจกรรมแนะนำตัวผู้สมัครนายกอบจภูเก็ตจังหวัดนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าก้าวไกลชนะเลือกตั้งยกจังหวัดสสยกจังหวัดทั้งที่ไม่เคยมีสสเลยนะครับแล้วก็เป็นการยกจังหวัดโดยที่ก้าวไกลเองก็ไม่เคยมีหัวคะแนนในพื้นที่นี้ด้วยนะครับดังนั้นน่าจับตามองนะครับว่าก้าวไกลจะประสบความสำเร็จขนาดไหนในการ นะครับได้คะแนนนิยมในส่วนของนายกอบจ มานะครับที่ผ่านมาก้าวไกลเองก็ถือว่าโตถล่มทลายนะครับในจังหวัดภูเก็ตนะครับปราศัยของพิธาคนฟังท่วมท้นล้นหลามกลายเป็นประวัติการณ์นะครับวันนี้พิธาจะกลับไปที่ภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องดูว่าความสำเร็จในวันที่พิธาทำให้ทั้งภูเก็ตเป็นสีส้มนะครับความสำเร็จที่พิธาทำให้ทั้งจังหวัดภูเก็ตเลือกพรรคก้าวไกลนะครับความสำเร็จที่พิธาทำให้ทั้งจังหวัดภูเก็ตนั้น เอ่อเทคะแนนให้ก้าวไกลโดยที่ก้าวไกลไม่เคยมีสสเลยแม้แต่คนเดียวนั้นวันนี้ปรากฏการณ์นี้จะพลังงาดขึ้นอีกครั้งหรือไม่ถ้าก้าวไกลชนะเลือกตั้งนายกอบจภูเก็ตน่าจับตาด้วยนะครับว่าภูเก็ตโมเดลจะเป็นแนวทางการทำงานของพรรคก้าวไกลในจังหวัดอื่นๆต่อไปอีกหรือเปล่านะครับเช่นเชียงใหม่นะครับซึ่งแต่เดิมถือว่าเป็นเมืองหลวงของครอบครัวชินวัตรเป็นเมืองหลวงซึ่งเป็นบ้านเกิดคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานั้น บุคคลสำคัญของพรรคเพื่อไทยก็มีการกระแนะกระแหนโจมตีด้อยค่าว่ากระแสก้าวไกลที่บอกว่ามาแรงในเชียงใหม่นั้นโกหกหลอกลวงนะครับ คนของรัฐบาลเองที่ทำหน้าที่สื่อบางช่องบางค่ายก็ถึงกับประกาศว่าคนที่บอกว่ากระแสก้าวไกลแรงที่เชียงใหม่นั้นโกหกนะครับทั้งเชียงใหม่รอเลือกเพื่อไทยอยู่พรรคเดียวแต่ผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาก็เห็นแล้วว่าก้าวไกลได้สสไปเก้าจากเดิมไม่มีเลย ศูนย์เป็นเก้านะครับ นี่คือสัญญาณว่าการเมืองไทยกำลังจะถึงจุดเปลี่ยนหรือไม่ที่ก้าวไกลรุกทุกจังหวัดบุกทั่วไทยฝ่าแนวต้านของพรรครัฐบาลนะครับซึ่ง หลายพื้นที่นะครับยังคง หลงไหลอยู่ในความเชื่อว่าตัวเองเป็นพรรคซึ่งได้รับคะแนนนิยมสูงสุดจากประชาชนนะครับความเคลื่อนไหวของก้าวไกลแบบนี้ต้องจับตามองโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเราจะเห็นว่าการรุกการทำงานของพรรคก้าวไกลในสภานั้นดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาการตั้งคำถามกับ คุณทักษิณนะครับถือว่าพรรคก้าวไกลตั้งคำถามได้ดีเพราะอย่างยิ่งคำอภิปรายของคุณณัชชานะครับซึ่งดุเดือดนะครับเลือดพล่านนะครับเป็นคำถามซึ่งใครได้ฟังแล้วก็รับรู้ถึงความแซ่บของคุณณัชชาที่ตั้งประเด็นเรื่องคุณทักษิณกลับบ้านนะครับคุณทักษิณอยู่โรงพยาบาลไม่นานแล้วก็ได้กลับบ้านว่ามันมีความพิรุธตรงไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการที่คุณณัชชาเขาตีแผ่ว่าคุณทักษิณในการกลับบ้านนั้นจะต้องผ่านเงื่อนไขต่างๆซึ่ง คุณทักษิณไม่รู้ได้ผ่านได้อย่างไรนะครับเรื่องของการช่วยตัวเองไม่ได้กินไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ต่างๆนานามันกลายเป็นคำถามที่ คนรู้สึกว่าก้าวไกลตั้งคำถามที่โดนใจนะครับขณะที่พรรคเพื่อไทยนั้นภาพที่ปรากฏในสังคมก็คือพรรคที่ มัวแต่เอาใจนะครับนายมัวแต่เอาใจ ผู้บริหารพรรคมัวแต่เอาใจคุณทักษิณนะครับมากกว่าจะทำหน้าที่พรรคการเมืองอย่างที่ควรจะทำจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้น่าสนใจนะครับความเคลื่อนไหวของก้าวไกลที่รุกแบบนี้นะครับจะทำให้คะแนนนิยมของก้าวไกลนั้นพุ่งขึ้นไปได้อีกขนาดไหนท่ามกลางการปิดล้อมอย่างหนักของรัฐบาลนะครับเส้นทางของพรรคก้าวไกลในเวลานี้ก็คือการเมืองในสภาที่จะต้องทวีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับขณะเดียวกันนอกเหนือจากการเมืองในสภาที่ ก้าวไกลนะครับจะต้องทวีความเข้มข้นมากขึ้นแล้วนะครับการเมืองนอกสภาในการลงพื้นที่พบปะกับประชาชนอย่างดุเดือดนะครับก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่ก้าวไกลนะครับจะต้องทำให้ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับขณะที่ฝั่งรัฐบาลเองก็ยิ่งพรรคเพื่อไทยก็ทำอีกแนวทางนึงคือก้าวไกลเสนอกฎหมายอะไรขึ้นมาเพื่อไทยจะคว่ำให้หมดกฎหมายความหลากหลายทางเพศนะครับเพื่อไทยบอกว่าสนับสนุนความหลากหลายทางเพศแต่พอก้าวไกลเสนอกฎหมายที่พูดถึงความหลากหลายทางเพศยอมรับคำนำหน้าชื่อก้าวไกลก็เออเพื่อไทยก็บอกว่าไม่เอาคว่ำ
ผมไม่สอบถามครับว่ารายละเอียดของการมีโรคนั้นมีโรคอะไรบ้าง แต่ผมอยากรู้ครับว่าแพทย์สองท่านที่ได้รับรอง
ไม่เสนอนะครับยับไม่ได้นะครับถ้ามีความหลากหลายทางเพศจะเกิดปรากฏการณ์ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอเป็นการล้อเลียนความหลากหลายทางเพศอย่างที่น่าอับอายอัปยศนะครับเรื่องคุณทักษิณเองเมื่อวานนี้คุณกายณัชชาอภิปรายในสภาดุเดือดเลือดพล่านนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมฟังบางท่อนบางตอนสั้นๆกันดูนิดนึงแล้วกันนะครับ
โรคไปนั้นเป็นใครเพราะเป็นหมอที่ ผมไม่สอบถาม ครับว่ารายละเอียดของการมีโรคนั้นมีโรคอะไรบ้าง แต่ผมอยากรู้ครับว่าแพทย์สองท่านที่ได้รับรอง โรคไปนั้นเป็นใครเพราะเป็นหมอเทวดาที่ก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบวันเข้าไปอาการเจ็บป่วยสาหัสแต่พอครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันหายได้ทันทีและออกมาหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันกลับบ้านได้นี่ถือว่าเป็นคุณหมอเทวดาที่พี่น้องประชาชนจะต้องเชิดชูเลื่อมใสและเป็นประโยชน์ต่อแผ่นดิน และคำถามแรกที่ผมถามจากที่ท่านเห็นก็คือมีบุคคลมากมายกว่า เก้าร้อยสามสิบ คนที่ผ่านเกณฑ์ในรอบปกติและมี แปด คนที่ผ่านเกณฑ์ในรอบพิเศษสิ่งที่ท่านตอบมาเมื่อสักครู่มี สาม องค์ประกอบด้วยกัน
เสียงตีกัน เสียงตีกันนะครับขอโทษนะครับขอปิดเสียงลงก่อนนะครับเสียงขัดข้องตีกันนิดหน่อยนะฮะ เสียงตีกันขอโทษด้วยครับอ่ะ เออเสียงตีกันนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับขอแก้ปัญหานิดนึงก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับขอโทษครับเสียงค้างครับ แปลกมากเลยนะครับ โอเคขอโทษทุกท่านนะครับมี error เรื่องเสียงนิดหน่อยนะครับพอดีไม่ได้ซ้อมมือหลายวันนะครับขอโทษด้วยมีเสียงขัดข้องนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับเอ่อข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับอันนี้เป็นความขัดข้องเรื่อง เทคนิคนะครับที่เอ่อไม่สบายหลายวันนะครับผิดพลาดเล็กน้อยขอโทษทุกคนด้วยนะครับในช่องแชทเข้าใจว่าน่าจะบ่นกันเลยนะครับว่าเสียงตีกันต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับมีความผิดพลาด เล็กน้อยนะครับ ท่านหนึ่งบอกว่าผมมาเกือบไม่ทันนะครับอ่ะโอเคนะครับขอโทษทุกท่านด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้เสียงน่าจะตีกันเสียงตีกันไหมครับเมื่อสักครู่นี้นะครับถ้าเสียงตีกันก็ขอโทษด้วยนะครับอ่า โอเคมีการคอมเมนต์กันค่อนข้างดุเดือดนะครับ อาจารย์พักดื่มน้ำนิดนึงนะคะ อีกท่านหนึ่งนะครับคุณเกียรติบอกว่าทุกอย่างที่ก้าวไกลเสนอจะคว่ำหมดเลยใช่ไหมอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเดี๋ยวเราลองฟังเสียงของคุณกายอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับว่าคราวนี้นะครับเสียงจะได้เรียบร้อยหรือเปล่าลองฟังอีกรอบหนึ่งกันดูนะครับสักครู่ครับ
รายละเอียดของการมีโรคนั้นมีโรคอะไรบ้างแต่ผมอยากรู้ครับว่าแพทย์สองท่านที่ได้รับรองโรคไปนั้นเป็นใครเพราะเป็นหมอเทวดาที่ก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบวันเข้าไปอาการเจ็บป่วยสาหัสแต่พอครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันหายได้ทันทีและออกมาหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันกลับบ้านได้นี่ถือว่าเป็นคุณหมอเทวดาที่พี่น้องประชาชนจะต้องเชิดชูเลื่อมใสและเป็นประโยชน์ต่อแผ่นดิน และคำถามแรกที่ผมถามจากที่ท่านเห็นก็คือมีบุคคลมากมายกว่า เก้าร้อยสามสิบ คนที่ผ่านเกณฑ์ในรอบปกติและมี แปด คนที่ผ่านเกณฑ์ในรอบพิเศษสิ่งที่ท่านตอบมาเมื่อสักครู่มี สาม องค์ประกอบด้วยกันก็คือพรบกฎกระทรวงและประกาศพรบครับเขียนไว้อย่างนี้หลักใหญ่ใจความที่ท่านอ่านเมื่อสักครู่ผมขยายความให้ชัดๆก็คือว่าระหว่างคุมขังต้องมีสี่คุณลักษณะที่ท่านกล่าวเมื่อสักครู่ผมไม่ต้องพูดซ้ำ อันที่สองก็คือระหว่างคุมขังต้องมีความชอบแก่ราชการเป็นพิเศษไอ้ที่ผมถามท่าน คือมันเข้าเกณฑ์ข้อไหนแต่ท่านก็มาอ่านคำถามซ้ำโดยไม่ได้บอกว่าเข้าเกณฑ์ข้อไหนในส่วนของกฎกระทรวงระบุไว้ชัดเจนว่าท่านอธิบดีเห็นควรให้พักโทษพิจารณาจาก สองแสนแปดหมื่น รายที่ท่านว่าเมื่อสักครู่พิจารณา สองแสน กว่ารายให้เหลือ แปด รายเป็นพิเศษผมถามท่านว่าใช้วิธีการใดท่านก็มาอ่านคำถามเหมือนเดิมว่าอธิบดีไปคัดสรรจากนักโทษทั้งหมดท่านตอบมาเลยครับวิธีการมีอะไรบ้างที่ท่านอธิบดีจะคัดจากคน สองแสน กว่ารายเหลือ แปด คนต่อมาส่งให้คณะกรรมการผมไม่ได้อยากทราบว่ากรรมการมีกี่คนท่านตอบว่ากรรมการมีสิบเก้าคนถ้าท่านตอบว่ากรรมการมีสิบเก้าคนช่วยกรุณาระบุมาเลยครับสิบเก้าคนมีใครบ้างอนุกรรมการเห็นชอบเห็นชอบเสร็จทำยังไงครับอธิบดีส่งให้อนุกรรมการอนุกรรมการเห็นชอบส่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั่นคือท่านเพราะฉะนั้นท่านปฏิเสธไม่ได้เลยว่าท่านไม่เห็นเอกสารเพราะกฎกระทรวงระบุไว้ชัดเจนว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต้องเป็นคนลงนามเพราะฉะนั้นคำถามนี้ที่ผมถามเมื่อสักครู่คือท่านต้องบอกว่าท่านเห็นลายลักษณ์อักษรการพิจารณาแล้วเกณฑ์การพิจารณาตั้งแต่อธิบดีมาถึงอนุกรรมการจากอนุกรรมการส่งมาถึงท่านด้วยคุณสมบัติอย่างไร อันสุดท้ายครับประกาศไปดูประกาศครับประกาศมีอะไรบ้างในประกาศที่ท่านบอกว่าเป็นผู้ป่วยหรือเป็นผู้สูงอายุ วันนี้ในสังคมตอบกันไปต่างๆนานาครับทำให้เสื่อมเสียบุคคลภายนอกด้วยวันนี้ท่านใช้พื้นที่สภาตอบให้ชัดเจนเลยครับข้างนอกจะได้ไม่ต้องถกเถียงกันมีอยู่สองเงื่อนไขเท่านั้นครับถ้าป่วยต้องป่วยเจ็ดโรคเจ็ดโรคไม่พอเขาเขียนไว้ในประกาศว่าและต้องส่งผลต่อชีวิตหากคุมขังต่อท่านตอบได้เลยครับว่าหนึ่งในเจ็ดในข้อไหนและพ่วงด้วยอันตรายถึงแก่ชีวิตอย่างไรไม่อย่างนั้นครับสังคมวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานารัฐมนตรีแต่ละคนออกมาตอบกันคนละทิศคนละทางคนละโรคมันจะทำให้ท่านส่งผลเสียในอนาคตแต่ถ้าท่านบอกว่าไม่เกี่ยวกับโรคภัยท่านได้รับคุณสมบัติเป็นผู้สูงอายุเจ็ดสิบปีขึ้นไป ในประกาศของกระทรวงของท่านระบุไว้ชัดเจนครับว่าถ้าชราภาพก็คือท่านต้องอายุเจ็ดสิบปีและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เจ็ดสิบปีโอเคผ่านเกณฑ์ดูในบัตรประชาชนก็รู้แต่และช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ในประกาศกระทรวงของท่านระบุไว้ชัดเจนครับว่ากลัวจะใช้ดุลพินิจว่าถ้าเกิดช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อย่างไร ผมไม่สอบถามครับว่ารายละเอียดของการมีโรคนั้นมีโรคอะไรบ้างแต่ผมอยากรู้ครับว่าแพทย์สองท่านที่ได้รับรองโรคไปนั้นเป็นใครเพราะเป็นหมอเทวดาที่ก่อนหนึ่งร้อยแปดสิบวันเข้าไปอาการเจ็บป่วยสาหัสแต่พอครบหนึ่งร้อยแปดสิบวันหายได้ทันทีและออกมาหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันกลับบ้านได้นี่ถือว่าเป็นคุณหมอเทวดาที่พี่น้องประชาชนจะต้องเชิดชูเลื่อมใสและเป็นประโยชน์ต่อแผ่นดินเพราะฉะนั้นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมรู้อยู่แก่ใจครับท่านตอบในที่สภาแห่งนี้ได้เลยครับ
แต่เรียนว่าแพทย์ก็เป็นแพทย์ที่เป็นกลาง แล้วก็การวินิจฉัยในคณะกรรมการก็ใช้แพทย์ในการวินิจฉัยนะครับ ก็ผมผมคิดว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมายหลักเกณฑ์ทั้งหมด ผมคิดว่าการตอบเรื่องเรื่องนี้ก็มีความชัดเจนนะครับ
ท่านเนมีเมตตาและวันนี้เนี่ยหลักเกณฑ์ท่านมาประกาศในที่ประชุมแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนักโทษเด็ดขาดอา
สภานะครับที่มีการอภิปราย ช่วงที่ผ่านไปนะครับมันจะให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าเกมของก้าวไกลตอนนี้คือเกมที่เขาสู้ในสภาขณะเดียวกันก็ ลงพื้นที่นะครับในเขต อบจ ต่างๆอย่างทวีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งต้องดูต่อไปนะครับว่าก้าวไกลจะฝ่าแนวต้านของพรรคฝ่ายรัฐบาลนี้ไปได้อย่างไรนะครับการลงพื้นที่ของพิธาในภูเก็ตนะครับในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นตัวแปรที่น่าติดตามนะครับว่า ก้าวไกลนะครับจะประสบความสำเร็จขนาดไหนที่ภูเก็ตนะครับตำแหน่งนายกอบจจิ๊กซอว์สุดท้ายของก้าวไกลในการกวาดที่นั่งยกภูเก็ตจะเป็นจริงได้หรือไม่นะครับท่ามกลางการโจมตีพรรคก้าวไกลหรือการสกัดพรรคก้าวไกลนะครับโดยฝ่ายรัฐบาลอย่างต่อเนื่องนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะให้ติดตามกันพรุ่งนี้เราก็จะมาอัปเดตกันตอนหนึ่งทุ่มตรงด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าดูอยู่ก็มาอัปเดตกันแบบเต็มๆในวันพรุ่งนี้ตอนหนึ่งทุ่มตรงนะครับมีข่าวสั้นๆนิดนึงนะครับต้องบอกท่านผู้ชมว่าวันนี้ผมมาเร็วนะครับแล้วก็ รายการนะครับก็อาจจะ จบเร็วด้วยนะครับเพราะว่า บริษัทผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตกับผมนะครับบริษัทซึ่งบอกว่าเป็น บริการไฟเบอร์เป็นเจ้าแรกของประเทศไทยเนี่ยนะครับมีการแจ้งมาว่า ในเขตพื้นที่บ้านผมซึ่ง มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าอยู่เนี่ยนะครับวันนี้จะมีการตัดสัญญาณเน็ตทั้งหมดเวลาบ่ายสองโมงอ้างว่าเพื่อการอัปเกรดระบบผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมการเราอัปเกรดเนี่ยนะครับ คนที่รับเงินเราไปเนี่ยนะครับจะต้องมาตัดบริการเราเพื่ออัปเกรดให้เราถ้าผมเป็นบริษัทนั้นนะครับผมจะไม่ตัดบริการลูกค้าในช่วงกลางวันเพื่ออัปเกรดระบบนะครับผมว่าพูดตรงๆมันเป็นการกระทำที่ไม่ฉลาดและเป็นการเอาเปรียบลูกค้านะครับแล้วช่วงที่บริษัทตัดสัญญาณไปเนี่ยลูกค้าก็จ่ายตังค์เหมือนเดิมด้วยถ้าผมถามผมเนี่ยผมว่าไม่เหมาะนะครับผมคิดว่าถ้าผมเป็นบริษัทที่ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับบริษัทซึ่งอ้างว่าเป็นไฟเบอร์เจ้าแรกของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ควรจะตัดบริการถ้าจะทำก็คือตีสามตีสี่ตีห้าซึ่งไม่มีใครก็ใช้แต่ว่ามาตัดแบบนี้ประชาชนก็เดือดร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจนะครับว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมีให้พูดคุยกับท่านผู้ชมได้จนถึงกี่โมงนะครับเป็นการต้องลุ้นกันไปนะครับแต่ตามกำหนดการเนี่ยคือถึงราวๆประมาณบ่ายสองโมงดังนั้นใครที่ดูอยู่ตอนนี้ครับหากไม่ได้ดูก็รีบกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้นะครับแล้วก็ส่งความสนับสนุนเข้ามานะครับด้วยการสแกน คิว อาร์ Code นะครับหรือธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก แปด นะครับส่วนทางช่อง Super Chat นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนกันเข้ามานะครับเข้ามาที่ช่องแชทนะครับแล้วส่งความสนับสนุนกันเข้ามาได้นะครับขอบคุณคุณนิติพลแจกกิฟต์ให้เพื่อนๆคุณบูด้านะครับคุณน้องกุ๊กกิ๊กบอกว่ายินดีกับการกลับมาของอาจารย์นะครับอ่าแล้วหลายท่านด้วยขอบคุณมากๆนะครับเอ่ออีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ขอพูด